มีช่วงหนึ่งที่พี่แอฟเขาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่หนูบอกว่าเรื่องติดจรวดอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็แอบกรี๊ดเหมือนกัน
ก็อย่างที่ผมบอกถ้าถ้าพี่ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมก็พูดไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาหรอกว่าผมจะพูดอะไรยังไง
อ่า เออเออหลังไม่เออ
แล้วแล้วแล้วมีคำพูดไหนของพี่แอฟเมื่อวานที่มันทำให้เรากรี๊ดเหมือนแอฟบ้าง
กรี๊ดเหรอ
ที่ฟังแล้วแบบแอบกรี๊ดในใจมี
เออผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับเพราะว่าพี่พี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นคือเหมือนกับพอหมายถึงชีวิตเรานะทั้งทั้งสองคนก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่นะครับมันจะ กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนเนี่ยอย่างอย่างที่ที่เขาบอกเลยมันอาจจะต้องใช้ใช้เวลาสักนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดให้รอบคอบดีๆ
เรื่อง
แต่เรื่องติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะแต่ว่าจะจะจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี
ใช่ครับใช่ใช่ แต่แต่แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ
เขาบอกรอเวลาที่เหมาะสม
เวลาที่เหมาะสม
นะคะเราแบบรู้สึกว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้างแล้วจากวันที่ตัดสินใจคุยกว่าจะคบกัน
เอ่อก็ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะอย่างที่พี่เขาบอกเนาะคือ เราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมานะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาเป็นปีกว่าอะไรเงี้ยครับจน ปีกว่าเนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งจะอย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็เพิ่งจะตกลงชอบพอกันทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็มันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงคือคือผมคือผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นยุคที่แบบอะไรก็เร็วไปหมดเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคนเราอ่ะมันมันมันไม่ว่าจะยุคไหนอะครับถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ต้องเป็นมันต้องใช้เวลา
แต่ว่าเราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมมารอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน จริง
แสดงว่าเรามีแผนในใจไว้แล้วหรือเปล่าคะแบบนี้
แค่ในใจอย่างเช่น
แผนในใจแบบอยากจะขอเบ๊ะเลยอยากจะขอเป็นแฟนเลยหรือเปล่า
โอ้เป๊ะเป๊ะอาจจะไม่ไม่มีเป๊ะหรอกครับมันต้องยืดหยุ่น
แต่ว่าไม่นานเกินรอ
เอ่อ ไม่นานเกินรอเหรอเออก็ต้องแล้วแต่พี่เขานะ
รู้รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม
เอ่อ ครับ
เปิดตัวกันนั่นแหละนะอ่ะได้เช็ค
ครับผม
feedback ไหมว่าแบบมีคนเชียร์คนไม่เห็นด้วยคนสนับสนุนคน support ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆไม่ได้ตั้งใจเช็คครับแต่ก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ที่ที่เราจะโฟกัสก็คือคนรอบข้างคนในชีวิตจริงๆเรามากกว่าครับผมอย่างเช่นเพื่อนพี่เขาหรือว่าคนเอ่อเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่บ้านแอดก็เป็นเวลาบ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว ก็มานั่งจิบกาแฟยามบ่ายคุยกันดีกว่า สำหรับวันนี้ topic หัวข้อก็น่าจะยังอยู่ที่ความรักของมะมิแอฟทักษอรนะคะ กับความรักครั้งใหม่ กำลังปลูกปลูกต้นรักกับนนกุลนะคะ ซึ่งคำสัมภาษณ์ของหมอมีแอฟทักษอรแอดก็เชื่อว่าทุกคน ดูกันหลายรอบแล้วนะคะ รู้ว่าหมอมีแอฟทักษอรสัมภาษณ์ไปในในทางไหนใน way ไหนนะคะ สรุปคร่าวๆก็คือ ยอมรับว่า คุยกันกับนนกุล เอ่อมากกว่ามากกว่าเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนพิเศษ เป็นเพื่อนที่พิเศษแต่ยังไม่ใช่แฟนนะคะ คำถามอีกคำถามหนึ่งที่จับประเด็นได้ก็ผ่านด่านน้องปีใหม่หรือยังหมอมีแอฟทักษอรยังไม่ตอบว่าผ่านด่านนะคะ แต่ตอบว่าปีใหม่รับรู้ครอบครัวรับรู้ ส่วนคำถามที่ถามว่านนกุลอยากจะใช้เวลาสั้นๆ ระหว่างถ้าวันไหนเรียกว่าแฟนแล้วจะกระโดดไปเรียกภรรยาเลย รู้สึกยังไง อนุมัติไหมทักษรก็ยังไม่ตอบนะคะ ยังไม่ได้ตอบปฏิเสธหรือตอบรับตอบแค่ว่า ก็จรวดนะคะ ก็น่ารักดีคำว่าจรวดน่ารักดี แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ เดี๋ยวถึงเวลาของมันก็ได้เห็นเอง ก็ถือว่าเป็นสำหรับแอดแล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ย ที่แอดทำคลิปอาจจะไม่ได้ recap อะไรมากมาย ยังไม่ได้ใส่ความเห็นของแอดหรืออะไร เพราะว่า ตอนนี้น่ะ ทุกคนจะบอกว่าแอดขอทำคลิปคลิปหมอมีแอฟทักษอร ในแบบของแบบ fact มายังไงก็ว่าอย่างนั้น จะไม่พยายามแบบ ลงความคิดเห็นหรืออะไรมาก เพราะรู้สึกว่าความคิดเห็นตอนนี้มัน มันเป็นอะไรที่หลากหลายมาก แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าแบบแอดจะไม่ใส่ความคิดเห็นเลยเหรอ ไหนบอกว่า เป็น เอฟ ซี หมามีแอฟทักษอรมานานอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนบางทีเวลาแอดใส่ความคิดเห็นมากไปแอดก็โดนโจมตีว่าเอียงบ้างอะไรบ้าง ไม่รักคุณแอฟทักษอรบ้าง โอ้โห โดนไปเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ใดๆคือ ในมุมของแอดนะคะ ทุกคน แอดก็ต้องบอกเพื่อนๆว่านี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่แอดติดติดตามคุณแอฟทักษอรมานะคะ ที่ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักหรือว่าติดตามแอฟทักษอรมานานแสนนานน่ะ แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายก็คือมีทั้งที่ support เต็มที่ไม่ว่าอะไรเราก็พร้อมที่จะ support กับอีกฝั่งนึงอาจจะรู้สึกแบบ เป็นห่วง แต่ว่าบางครั้งความเป็นห่วง พอพิมพ์ออกมาเป็นคอมเมนต์แล้วมันก็ค่อนข้างจะแบบ เนาะมันอาจจะจะ ดูแบบดูตำหนิติติงไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแอดเป็นเจ้าของช่องนะ บอกไว้เลยว่าอ่านคอมเมนต์ แทบจะทุกคอมเมนต์เอาเป็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอมเมนต์ที่อยู่ในช่องเนี่ย แอดจะได้อ่านแล้วก็กดหัวใจให้ หมายถึงว่าอาแอดอ่านคอมเมนต์นะ ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้รับการกดหัวใจนั่นหมายความว่าแอดไม่ได้อ่านแต่ด้วย เหตุผลกลใดก็แล้วแต่ก็คือแอดไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ หากเพื่อนๆถามแอดว่าแบบแอดแล้วแอดจะไม่ recap เลยเหรอ จะไม่แบบใส่ความรู้สึกของตัวเองลงไปเลยเหรอ เอาเป็นว่า ทุกคนก็คือแอดเนี่ย ยังไงดีล่ะ แอดขอแสดงความยินดีกับคุณแอฟทักษอรนะคะ ความรักดีๆเป็นสิ่งที่ทุกคน ควรจะมีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสวย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดัง หรือคุณเป็นคนไม่สวย หรือคุณเป็นแค่คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ ทุกคนต้องมีความรักดีๆ เพราะความรักดีๆมันแบบ มันเพิ่มพลังในการใช้ชีวิตนะใช่ไหม ถ้าในมุมของแอฟทักษอรเนี่ย ตอนนี้แอดขอออกถอยออกมายืนมองความรักครั้งนี้ของหม่ามี้แอฟทักษอรดีกว่า มองในที่นี้ก็คือ แอดรู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่มากสำหรับแอดนะ คือ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดตามดาราหรือว่าดูชีวิตดารามาหลายท่าน เราก็จะเห็นนั่นแหละว่าดาราเองก็มีความรักมีแต่งงานมีเลิกลามีอะไร แต่ส่วนมากดาราที่เรารู้จักที่ผ่านมาที่เราชื่นชอบติดตามอ่ะ ชีวิตคู่ก็จะใกล้ๆเคียงกันเนาะอายุมันจะใกล้เคียงกันน่ะ เราก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสจุดนี้ไงทุกคนเราก็แค่โฟกัสว่าแบบเอ๊ะเขาจะรักกันนานไหมเขาจะแบบมีความสุขไหมเขาอะไรก็เป็นเรื่องปกติก็ ก็ดูไปไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจอะไร มากไม่ได้ไปวิตกกังวลอะไรมากนึกออกไหม แต่พอมาเป็นครั้งนี้ความรักของแอฟทักษอรน่ะ มันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับ เอฟ ซี แบบแอดใหม่ในที่นี้ก็คือ ด้วยแกปอายุที่มันห่างน่ะ ห่างมากๆแล้วมันไม่ได้ห่างแค่แบบ สำหรับแอดเนี่ยแกปอายุที่ห่างกันไม่ถึงสิบปีถือว่าปกติมากคิดว่ามันน่าจะปรับกันได้ง่ายๆไม่ว่าจะแบบปรับจูนกันทางความคิด หรือปรับจูน ทางกายภาพอะไรอย่างเงี้ยความแก่มัน ทางกายภาพก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าแกปอายุไม่ถึงสิบปีแต่ถ้าแกปอายุที่สิบปีขึ้น ซึ่งระหว่างแอฟกับนนกุลมัน สิบหก สิบเจ็ด ปีเพราะนั้นแกปอายุมันก็ค่อนข้างจะจะเยอะมันก็เลยเหมือนเป็นแบบ ใช้คำว่า case study ก็ไม่ได้ทุกคนว่า case study มันเหมือนการศึกษาเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากที่คนเป็น เอฟ ซี แบบแบบแอดเนี่ย ก็ขอถอยออกมายืนดูแล้วก็ให้กำลังใจดีกว่าเพราะว่า หากมองว่าความรักของแอฟกับนนกุล เป็นซีรีส์หรือหนังเนี่ย ทุกคนต้องเข้าใจว่าซีรีส์อ่ะเราดูเสร็จเราดูจนจบไง ส่วนมากซีรีส์หรือหนังอ่ะมันทำ happy ending ไงแต่ชีวิตคนอ่ะเราไม่รู้เลยว่า happy end มันจะ happy ending หรือมันจะ ending ยังไงเหมือนที่นักข่าวถามคุณแอฟแหละว่า Happy Ending หรือยังดู Happy Ending มามากนะ ซึ่งแอฟทักษอรก็ตอบแบบตอบในความเป็นจริงเลยนะ อันนี้แอดก็ชอบคำตอบของของแอฟมากที่แอฟตอบว่ายังมันยังไม่มัน happy แต่มันยังไม่ถึงขั้น happy ending เพราะมันยังมีระยะเวลาที่ ที่ต้อง เรียนรู้กันไป เพราะเหมือนที่เหมือนที่แอฟทักษอรบอกอะ เป็นมากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ใช่แฟน คือแอฟเองก็ยังตอบแบบ ตอบกักอยู่นิดนึงว่ายังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะคะ เพราะว่าแอดเชื่อว่าตัวแอปเอ่อตัวแอฟทักษอรเองก็ ก็ยังต้องการเวลาที่จะแบบ approve อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยแหละ เพราะว่าถ้าใช้คำว่าแฟนแล้วความสัมพันธ์มันจะแน่นแฟ้นขึ้น แต่ถ้าใช้คำว่า คนพิเศษคุยกันอยู่ มันก็ ถ้าวันหนึ่งกลางทางแล้วมันสะดุด มันก็ยังถอยความสัมพันธ์ได้ง่ายกว่าใช้คำว่าแฟนไงคะทุกคน ก็เลยคิดว่าแบบเมื่อวานเนี่ยจากการฟังคำสัมภาษณ์ของแอฟทักษอรแอดค่อนข้างจะ happy มากๆที่แอฟนะคะ สุดท้ายแล้วออกมาพูดสักที คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะปล่อยให้จิ้น อาจจะแบบดูมีลับลมคมใน แต่เมื่อวานนี้ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง แอดถือว่ามันเป็นการ เอ่อ อย่างน้อยอ่ะแอฟทักษอรก็ช่วยให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ยังมีความหวังกับคู่จิ้นอีกฝั่ง หรือยังอะไรอยู่ก็ยอมรับการตัดสินใจของหมอมีแอฟกันน่ะทุกคน อ่ะ พูดเรื่องอะไรเมื่อกี้กว่าจะมาโค้งเรื่องนี้แอดพูดอะไรไป คุยไปคุยมาแอดก็ลืมไปว่าแบบเอ้าเมื่อกี้คุยเรื่องอะไร <laughs> โอเคค่ะทุกคนกลับมาที่แบบว่าเมื่อกี้แอดพูดเรื่องแกปอายุเนาะ คือแอดไม่ได้ไม่ได้มีเออเขาเรียกอะไรไม่ได้มีอคติไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรนะคะแอดเชื่อว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา แต่ในเคสของแอฟกับนนกุลเนี่ยคือแบบความที่แอฟทักษอรเป็นดาราดัง เป็นดาราที่มี image ติดตัวเป็นดาราที่มีภาพลักษณ์ติดตัวมาแอฟทักษอรเป็นดาราที่มีภาพลักษณ์หน้าเดียวจริงๆนะทุกคนไม่ได้มีหลายหน้าคำว่าหน้าเดียวนั่นก็คือ แอฟทักษอรเป็นดาราที่มีมงอยู่บนบนบนศีรษะนะคะมงลงที่เขียนคำว่ากุลสตรีไทยกุลสตรีคือ เธอมีความเนาะมีความงดงามมารยาทงดงามอ่อนช้อยเป็น เป็นลูกผู้ดีแอฟทักษอรนี่ถือว่ามาจากตระกูลผู้ดีซึ่ง เมืองไทยเขาเรียกว่ากุลสตรีไทยเลยนะมารยาทก็ดีสวยแล้วแอฟทักษอรก็เป็นคนที่ การแต่งตัวก็งดงามนะ ทุกอย่างอ่ะทุกคนก็คือแบบถ้าถ้าถ้าเราสะกดคำว่ากุลสตรีไทย ภาพของแอฟทักษอรจะลอยมาเลยไง คือมันมันเป็นอย่างนั้นน่ะพอ พอที่ผ่านมาเนี่ยแอดก็เลยคิดว่าทุกคนก็เลยคาดหวังในตัวแอฟไว้เยอะมากแล้วแอฟทักษอรเป็นดาราที่ คนเฒ่าคนแก่เนาะก็รัก รักในมารยาทรักในทุกๆอย่างที่เป็นเธอนะคะแต่พอมาครั้งนี้อ่ะมันเป็นครั้งแรกเนาะที่แบบ ทุกคนรู้สึกว่าแบบ เอ่อ image ของแอฟทักษอรจะเปลี่ยนไปไหม เพราะว่าคนวาดหวังคาดหวัง ความคาดหวังของของคนนี่แหละทุกคนมันเป็นอะไรที่อันตรายเวลาคาดหวังแล้วไม่ได้ดั่งหวังมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละโจมตีบ้างอะไรบ้างเนาะ คือในฐานะที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยอ่านคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ยสรุปคอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่า คนคาดหวังกับแอฟทักษอรค่อนข้างจะสูงสูงในที่นี้คือ หลายคนแม้กระทั่งแอดนะอ่ะยกตัวอย่างแอดเลยที่ติดตามหมอมีแอฟทักษอรมานะคะก็ แอดก็คาดหวังไว้ว่าคู่ชีวิตของคุณแอฟทักษอร จะคล้ายๆมาดามแป้ง คือมีสามีที่เป็นผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือแอดเนี่ยวาง image ของของคุณแอฟทักษอรไว้ไว้ไว้แบบเดินตามรอยมาดามแป้งอ่ะทุกคน ก็ประมาณอย่างนั้นน่ะซึ่งแอดเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดคล้ายๆแอดส่วนการจิ้นน่ะแอดจิ้นแบบต่อธนภพกับหม่ามี้แอฟทักษอรมากอันนี้มันเป็นการจิ้นมันดูแล้วมันมีความสุขมันมุ้งมิ้งมันคนละ feel อ่ะทุกคนทีนี้เสร็จปุ๊บ แอดว่าด้วยคนที่คาดหวัง กับคุณแอฟทักษอรไว้แบบนี้แหละก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ผิดหวังนะ แอดเชื่อว่าทุกหลายคนไม่ได้รู้สึกผิดหวังนะแต่คุณพิมพ์ออกมาเป็นผิดหวังหลายคนรู้สึกเป็นห่วงมากกว่าแต่อาจจะใช้คำพูดผิดแบบผิดหวังในตัวแอฟทักษอรอย่างแอดเนี่ยแอดไม่ได้ผิดหวังเลยแอดมองว่าความรักเกิดขึ้นได้ กับทุกเพศทุกวัยทุกสถานะ แค่ รู้สึกว่าแบบเราคาดหวังว่าอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่แอดอ่านคอมเมนต์มานะคะทุกคน หลายคนไม่ได้แบบไม่ได้ไปไปด้อยค่าหรือไปว่าอะไรนนกุลนะ มีสิ่งเดียวที่คนติดนะกับนนกุล คือทุกคนเป็นห่วงด้วยแกปอายุแค่นั้นเองที่แอดอ่านคอมเมนต์น่ะคือแบบ เอ๊ะอายุห่างกันมากๆมันจะมันจะอย่างนั้นไหมมันจะอย่างนี้ไหมคือคิดไปไง คิดไปเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าทำไมถึงคิด ง่ายๆเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากไง ดาราที่มีแฟนที่อายุห่างกันมากๆ ก็มีหลายคู่แต่ แต่คนที่ที่ไม่ได้เป็นดาราคนธรรมดาแอดว่ามีหลายคู่แหละแต่ว่าก็เขาไม่รู้จักไงแต่คนที่เป็นดาราก็มี มีหลายคนมีหลายคนมีหลายคนนะที่มี ที่มีแฟนห่างกันมากๆที่คนชอบพูดถึงก็อาจจะเป็นแบบพี่สุนารีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ด้วย image image ภาพภาพพจน์ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ภาพภาพลักษณ์ของพี่สุนารีกับคุณแอฟทักษอรมันเหมือนอยู่ใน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 คนละแบบ คนละกลุ่มแอฟทักษอรจะอยู่ในกลุ่มของดาราไฮโซ แอดต้องแอดไม่ได้ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะแอดไม่ได้ไปด้อยค่าพี่สุนารีนะแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าดาราเมืองไทยก็จะมีแบบ มีหลายกลุ่มอย่างมามีแอฟทักษอรเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม A-list กลุ่ม วี วี ไอ พี กลุ่มแบบ กลุ่มไฮโซอ่ะมามีแอฟทักษอรมาเป็นดาราได้จากความเป็นแบบ คือเหมือนพระเจ้าประทานมาน่ะ อยู่ในครอบครัวที่แบบเป็นผู้ดีนะคะมีความสวยประทานพรให้แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงแบบ แบบพระเจ้าประทานพรมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น image ของหม่ามี้แอฟทักษอร ก็เลยถูกวางไว้ที่ค่อนข้างจะแบบ คนคาดหวังไว้เยอะอะ กับนนกุลนี่ไม่มีอะไรผิดนะถ้าเขาจะรักกันในมุมของแอดแอดก็คิดว่าไม่มีอะไรผิด แค่ทุกคนเป็นห่วงแค่นั้นหลายคนอย่ามาโจมตีแอดนะคะว่าทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดก็เนี่ย ขนาดแบบ อ่ะแอดก็ไปเจอนี่แหละในมติชนออนไลน์อย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นหัวข้อเนาะแล้วนักข่าวเมื่อวานที่ถามมามีแอฟทักษอรเองก็ถามจุดนี้เลยว่า มีความกังวลไหมซึ่งหมามีแอฟทักษอรก็ตอบแล้วว่าจะไม่จะบอกว่าไม่กังวลก็ไม่ใช่ มันก็มีนั่นไงเพียงแต่ว่า มันมีความกังวลแต่หมามีแอฟทักษอรเขาก็ไม่ give up ไงคะเขาก็ ฉันกังวล แต่ฉันก็จะลองฉันก็จะไฟดูฉันก็จะทำให้ดีที่สุด กังวล แต่ไม่ได้แบบ give up อ่าความหมายนะคือกังวลได้แต่เขาก็พร้อมสู้ก็แค่นั้นเองซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็กังวลนี่แหละกังวลแทนแอฟทักษอร ก็แค่นั้นเองทุกคน วันนี้ทำคลิปก็อาจจะงงๆนะ <laughs> งงๆในที่นี้ก็คือ ก็แค่อยากจะมามามาคุยอ่ะเออมา recap มา action มา reaction ความรู้สึกวันนี้นนกุลเองก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะทุกคนก็น่าจะได้ดูแอดก็ตัดใส่หัวคลิปแล้วว่านนกุลสัมภาษณ์ยังไง อืม นั่นแหละทุกคนเมื่อวานโดยรวมที่แอดฟังก็คือหม่ามี้แอฟทักษอรตอบ ค่อนข้างจะเคลียร์ เคลียร์เคลียร์หลายๆคำถามที่นักข่าวถาม สรุปสรุปส สรุปประเด็นคือ กับนนกุล มากกว่าพี่กว่าน้องมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน Happy แต่ยังไม่ ending ยังต้องขอใช้เวลา เวลาไม่ได้หมายถึงความความระยะเวลานาน เวลาก็คือนั่นแหละอาจจะสั้นๆ หรืออาจจะยาวๆ อยู่ที่ว่าคนสองคนคลิกกัน match กันไลฟ์สไตล์เป็นยังไงอะไรยังไง ก็แค่นั้น น้องปีใหม่ก็รับรู้แต่มามีแอฟทักษอรยังไม่ใช้คำว่าผ่านด่าน ก็รวมๆก็เขาคุยกันเขารักกันนะคะ มาแสดงความยินดีกับเขา ส่วนแอดก็สำหรับเคสของมามีแอฟทักษอรนะคะ แอดยังติดตามแล้วก็ก็ยังจะตามติดชีวิต คือเวลามามีไปถ่ายละครก็จะเอามาพูดมาคุยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นประเด็นเรื่องความรัก แอดจะขอถอยออกมายืนดูเหมือนทุกคนนั่นแหละ ขอขอออกมายืนดูแล้วก็ให้กำลังใจให้มามีแอฟทักษอรกับความรักครั้งนี้เดินทางไปจนสู่ happy ending อีกสิบปีข้างหน้า ก็ยังอยากจะเห็นมามีแอฟทักษอรควงคู่นนกุลมาสัมภาษณ์เล่าถึงเรื่องราวความรักนะคะ เอาจริงๆทุกคนบางครั้งมันก็ดูเป็นแบบดูเป็นพรหมลิขิตนะมามีแอฟทักษอรเองนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไป กลับมาแสดงละครคู่กับต่อธนภพ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ พระนางก็อายุห่างกันใช่ไหมในเรื่อง มาเรื่องที่สองก็หารักด้วยใจเธออะก็มาตกหลุมรักกับนนกุล เป็นเหมือนพรหมลิขิตเลยนะ นนกุลอาจจะเป็นคนที่แบบ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอก็ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันดีกว่าทุกคนเหมือน ทุกคนเห็นภาพข้างหลังที่แอด เอามาใช่ไหมคะ อันนี้แอดตั้งใจเลยนะ แอดไปเจอใน ไอ จี มานะคะ ทุกคนก็คือ ก็นั่นแหละ อาจจะมาใช้กับความรักของหม่ามี้แอฟทักษอรได้ก็คือ ในตัวเนี้ยใน ในคติเนี้ยเขาก็ พูดประมาณว่า ให้เลือกคนนะคะ แฟนนะคะ ให้เลือกคนที่ จะเรียกชื่อเรา เสมอนะคะ ทุกครั้งที่เขามีโอกาส หรือในห้องที่เต็มไปด้วยโอกาส หรือ ก็แปลเป็นไทยก็คือ มีอะไรดีๆอ่ะเขาก็จะเรียกพร้อมที่จะเรียกเรานะคะ สองก็เลือกคนที่ พร้อมที่จะเฉลิมฉลองไปกับความสำเร็จของเรา มีความสุขไปกับความสำเร็จของเราประหนึ่ง มันเป็นความสำเร็จของเขาเอง ความสำเร็จของเราคือความสำเร็จของเขา สามนะคะ เลือกคนนะคะ ที่ จะพูดกับเราจะบอกกับเราในสิ่งที่เราอยากได้ยิน ไม่ว่า คำคำนั้นมันจะยากมากสำหรับเขาที่จะเอ่ยแต่เขาก็พร้อม อย่างเช่นแสดงความยินดีกับเรานะคะ ให้กำลังใจเรา ไม่เหยียบซ้ำเรา นั่นแหละ อะไรที่เขาอะไรที่เป็นความสุขของเรา เขาก็พร้อมที่จะเอ่ย พร้อมที่จะพูด เลือกคนที่เราต้องการจะอยู่ด้วย แล้วเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น ซึ่งสี่หัวข้อนี้อ่ะ มันอาจจะอยู่ในนนกุลไงคะทุกคน มันมีแอฟทักษอรถึง ถึงเลือกที่จะเปิดใจ กำลังศึกษาดูใจกับนนกุล โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็แอดว่าแอดพูดความรู้สึกของแอดในฐานะที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของมัมมี่แอฟทักษอรนะคะ อาจจะไม่ลงรายละเอียดลึกๆมาก แต่ก็ประมาณนี้แหละ ต้องบอกไว้ก่อนไอดอลของแอดจริงๆแล้วในการใช้ชีวิตนะคะ ก็คือคุณสู่ขวัญของมันต้องมี แอดชอบคุณสู่ขวัญมากค่ะทุกคน นั่นแหละ โอเคนะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแอดก็ขอแสดงความยินดีกับมามี่แอฟทักษอรแล้วก็ขอยืนมองความรักครั้งนี้ของเธอไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอ support เธอนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ